สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเรียนเรื่องแบบความรู้ที่3เนาะเรื่องอักษรจีน อักษรจีนภาษาจีนเรียกว่าฮั่นจื่อ เรามาดูดีกว่าว่าอักษรจีนเนี่ยมีวิวัฒนาการและต้นกำเนิดยังไง อักษรจีนเนี่ยหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรภาพในภาษาจีนนะคะก็จะมีที่เรียกว่าพินอินใช่ไหมพินอินแล้วก็มีอักษรจีนตัวพินอินเนี่ยก็จะเป็นอาจจะยกตัวอย่างให้ดู ก็จะประมาณนี้เรียกว่าเหมือนยกตัวอย่างคำว่าป้าปะแล้วกันเนาะ อันเนี้ยเขาเรียกว่า อักษรภาพ ใช่ มันคือตัวจีนหรือฮั่นจื่อส่วนอันเนี้ยเป็นพินอิน เป็นตัวที่ทำให้เราสามารถอ่านออกเสียงภาษาจีนได้ว่า เอ๊ะ อักษรตัวเนี้ย อ่านออกเสียง ภาษาจีนยังไง เพราะฉะนั้นทั้งสองตัวเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญ อักษรจีนหรืออักษรภาพนะคะ โดยที่หลักๆในปัจจุบันใช้สำหรับเขียนภาษาจีนเรียกว่าฮั่นจื่อ มีต้นกำเนิดในสมัยราชวงศ์ซาง ลักษณะสำคัญประการพิเศษก็คือเป็นอักษรที่เรียกว่าเจียกู่เหวิน เป็นอักษรโบราณที่สลักบนกระดองเต่า จริงๆเนี่ยอักษรจีนถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีประมาณ5รูปแบบนะคะที่เปลี่ยนแปลงมา โดยเจียกู่เหวินเนี่ยถือเป็นอักษร ที่สำคัญมาก ในการเรียนภาษาจีนเนาะ กระบวนการเปลี่ยนแปลงอักษรจีนเนี่ย ก็เริ่มปรับมากขึ้น เป็นเหลี่ยมๆแบนๆ รูปแบบอักษรจีนนะคะ โดยพื้นฐานเนี่ย มีประมาณ 10,000 ตัว แต่ถ้าใช้บ่อยๆก็จะประมาณ 3,000 ตัว เราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าเนาะ เช่นคำว่า ชานภูเขา เห็นไหมเนี่ย ภูเขา3ลูก ภูเขา3ลูกเสร็จปุ๊บค่อยๆพัฒนามาเป็นอะไร อันนี้ก็เหมือนภูเขาเสียอีกแล้วมั้ง ภูเขาลูกเดียวแล้วก็มีเส้นๆงอกขึ้นมา ส่วนอันนี้ก็คือ เป็นภูเขา ที่เป็นอักษรจีนที่ใช้ในปัจจุบัน ถ้าสมมติมองก็น่าจะมองเหมือนอยู่เนาะว่าเป็นภูเขาชาน เรือพระอาทิตย์ล่ะ อันนี้ดูยากหน่อยนึงเห็นไหมพระอาทิตย์ดวงกลมๆ แล้วค่อยๆมาเป็นอะไร ค่อยๆมาเป็นกลมๆแล้วมีจุดไปๆมาๆค่อยๆกลายเป็น ช่องสี่เหลี่ยม2ช่องหรอ ใช่ อันนี้อาจจะดูยากหน่อย เรามาดูอีกตัวนึงดีกว่า เย่พระจันทร์ พระจันทร์ล่ะ อันเนี้ยเหมือนนะ เห็นไหม พระจันทร์ครึ่งซีก ครึ่งซีก ครึ่งซีก พระจันทร์ครึ่งซีก กลายมาเป็นแบบนี้ กลายมาเป็นแบบนี้ นั่นแหละ ก็คือพระจันทร์นั่นเอง นี่คือวิวัฒนาการต้นกำเนิดของพระจันทร์ก็รูปแรกก็เป็นอย่างนี้ เป็นอักษรภาพแบบนี้นั่นเอง เรามาดูใบงานกันเลยดีกว่าเนาะ จริงๆให้หา 12 ตัวนะคะ แต่ถ้าดูจริงๆมีมากกว่า 12 ตัว เรามาลองดูกันดีกว่า หนึ่งนะ อ่ะ ดูตัวแรกที่เรียนมาจำได้ไหมมีอะไรเอ่ย ตัวนี้ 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 อะไรเอ่ย ใช่พระจันทร์ไหม เนี่ย เนาะ พระจันทร์นั่นเอง เราก็มาดูดีกว่า แล้วก็มาเขียนอย่างนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ ผ่านมาแล้วเหมือนกัน ภูเขาสามลูก ใช่ ภูเขาเนาะ ชานภูเขา อันนี้เย่พระจันทร์ อันนี้ล่ะพอดูออกกันไหม น่าจะออก รู้ไหมอะไรเอ่ย ใช่แล้ว ต้นไม้นั่นเอง เป็นต้นไม้เหมือนไหมครูว่าเหมือนนะ ต้นไม้ภาษาจีนอ่านว่ามู่ แปลว่าต้นไม้ อันนี้ล่ะ อันนี้คิดว่าดูยากหน่อยนึง ดูออกไหม เหมือนไหมเนี่ย ทายซิอะไรเอ่ย ใช่แล้วมันคือ ดอกไม้ คำนี้แปลว่าดอกไม้นะคะ ครัว ดอกไม้ คำนี้ล่ะ เหมือนมีต้นไม้เจริญเติบโตเนาะ เจริญเติบโตจากอะไร เห็นฐานมันไหม ใช่แล้ว เจริญเติบโตจากดินนั่นเอง ถู ดิน เรามาดูคำนี้ดีกว่า อันนี้ ดูออกไหมอะไรเอ่ย ใส่น้ำด้วย ไหลออกมา ใช่แล้ว มันคือคำว่า ชวนแม่น้ำนั่นเอง พอดูแม่น้ำเสร็จแล้ว มาดูตรงนี้ไหม คน เอ๊ะ มีคนกำลังทำอะไรอ่ะ มีคนกำลังทำอะไร อันนี้มองออกไหมเนี่ย อะไรเอ่ย มีเบ็ดด้วยเห็นไหม ตืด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  ใช่แล้ว เขากำลังตกปลา รู้ไหมปลาภาษาจีนอ่านว่ายังไงเอ่ย ปลาภาษาจีนอ่านว่าหยีนั่นเอง แต่อันนี้นะคะ เป็นจีนตัวเต็มเนาะ แต่ถ้าที่ใช้กันปัจจุบันอะจะใช้ตัวนี้ แต่อันนี้เป็นจีนตัวเต็ม พอปลาเสร็จแล้วใช่ไหม เรามาดูกันดีกว่าว่า เนี่ย คน อ่ะ เฉลยไปแล้วนี่ไง อ่ะ ใช่ อันนี้คือคนนั่นเองเหรินคน เหมือนไหม คนเหมือนไหมครูว่าเหมือนนะ งั้นเรามาดูในร่างกายคนดีกว่า มีอะไรบ้าง อันนี้อะไรเนี่ย อะไรเอ่ย อยู่ข้างๆผม ใช่แล้ว หูนั่นเอง หู พอหูเสร็จแล้วมีอะไรต่อ เหมือนไหมเนี่ย สองข้างด้วย ใช่แล้วตา พอหูแล้วก็มีตาเนาะ มู่ภาษาจีน ตา แล้วก็ปาก โข ที่เขายื่นอยู่ล่ะ ยื่นมือไหม นี่คือโฉ คือมือ อันนี้ล่ะ อ่ะ มันมี จริงๆอ่ะ มันครบแล้วนะ แต่แบบมันสามารถมีต่อได้เพิ่มอีก งั้นเรามาดูต่อเพิ่มดีกว่าเนาะ อันนี้ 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 เดาออกไหม นี่ว่าน่าจะเดาออกนะ ใช่แล้ว หัวไฟ เนาะ เหมือนเปลวไฟเลย คำนี้ล่ะ คำนี้ยากหน่อย แต่ถ้าเราลองมอง อ่ะ เดี๋ยวลองใบ้ให้ดู คนกำลังขนของอย่างหนักมากๆ เห็นไหม เหมือนเขาแบกอะไรกี่อย่างเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้โห แบกเยอะแยะเลย ต้องมีเชือกลากด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นคำนี้คือคำว่าจง คือคำว่าที่แปลว่าหนักนะคะ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ดูออกไหมเนี่ย บ้าน เป็นบ้านแล้วมีอะไร ใช่แล้ว ประตูนั่นเอง แต่อันนี้นะคะจะเป็นจีนตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นจีนตัวเต็มอะ ถ้าจีนตัวย่อมันจะหนึ่งนะ จีนตัวย่อมันจะแค่นี้ค่ะ ส่วนอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกจีนตัวเต็มอะ น่าจะเขียนอย่างนี้นะอ๋อไม่ ใช่แล้วเหมือนประตู อ่ะ มีอีกกี่คำเนี่ย สามคำ อันนี้ เหมือนอะไรดูออกไหมเนี่ย เหมือนทุ่งนาไหมปลูกข้าว ใช่ไหม ใช่แล้ว อันนี้อ่านว่าเถียน แปลว่าทุ่งนานะคะ อันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะดูออก ส่วนใหญ่ดูออก อันนี้อะหยีฝนไหม เออ เม็ดฝนเนาะหยีขอโทษค่ะ อ่านว่าเซี่ยหยีหยีฝน อ่ะ ตัวสุดท้าย อันนี้มีอยู่แล้ว สอนไปแล้ว อันนี้ รื่อ รื่อพระอาทิตย์เนาะจำได้ไหมเนี่ยพระอาทิตย์นี่ไงพระอาทิตย์ ใช่แล้ว อ่ะ มาทบทวนกันอีกรอบดีกว่า มีอะไรบ้างทั้งหมด อันนี้อะไร เย่พระจันทร์เนาะ อันนี้ล่ะชานภูเขา อันนี้มู่ต้นไม้ อันนี้คัวดอกไม้ อันนี้ถูแปลว่าดิน อันนี้ชวนแปลว่าแม่น้ำ อันนี้หยีแปลว่าปลา อันนี้เหรินแปลว่าคนนะคะเหรินจริงๆคำว่าหยีเนี่ย จริงๆมันเป็นจีนตัวเต็มเนาะ แต่ถ้าที่ใช้กันปัจจุบันใช้จีนตัวย่อคือตัวนี้นั่นเอง อันนี้เรามาดูในร่างกายคนดีกว่ามีอะไรบ้าง มีเอ๋อคือหู มู่คือตา โขคือปากโฉคือมือ แล้วก็มานี่หัวไฟเนาะ เหมือนใช่ไหม เหมือนเนาะ อันนี้จ้งแปลว่าหนัก อันนี้เหมือนค่ะ แปลว่าประตู ซึ่งอันนี้เป็นจีนตัวเต็มอีกเหมือนกัน ถ้าปกติที่ใช้กันในปัจจุบันก็คือใช้จีนตัวย่อก็เป็นตัวแบบนี้เนาะ อันนี้เถียน แปลว่าทุ่งนา อันนี้หยูฝน ส่วนอันนี้รื่อพระอาทิตย์ ก็มีทั้งหมด 18 ตัวนะคะ แต่ก็ให้เลือกมาแค่ 12 ตัวเนาะ โอเคค่ะ